สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผม นี่เลยครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัดจารบีหัวเพลาเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ นี่นะครับ นี่ อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างหนึ่งครับ จารบีนะของเทนนะครับผมนี่ครับจารบี ผมใช้เป็นจารบีแบบยังไงครับ แบบสีเหลืองนะ สีเหลืองไม่ใช่แบบเอ จระเข้นะผมใช้แบบสีเหลืองเทนนะ สอง เข็มฉีดยาหลอดใหญ่นะที่เขาเอาใช้กับ ปักเข็มทุเรียนแบบนี้ผมก็เลยเอามา modify ใส่กับตัวนี้ดีกว่ามันเข้าไปในรูง่ายดี นี่ก็แถมมากับเครื่องตัดหญ้าเหมือนกันนะ ก็แถมมาเครื่องตัดหญ้า เอาไว้อัดเข้าไปเนี่ยครับ สาม เบอร์สิบสองนะ เป็นบางรุ่นนะครับ บางรุ่นจะเป็นหกเหลี่ยมแต่ของมารุยาม่านี่ตัวนี้ครับ จะเป็น เบอร์สิบสองขันตรงนี้ปึ๊บ สี่ บล็อก หัวเทียนที่เขาแถมมากับเครื่องตัดหญ้าเหมือนกันนะครับ เอาไว้ขันใบตัดหญ้าออกมานะ ทำไมต้องใช้ล่ะครับเพราะว่ายังไงครับเพราะว่าของผมเนี่ยผมจะอัดตัวนี้ด้วยเพราะว่ายังไงครับเพราะว่านี่ครับ มันจะหมุนทั้งหมดเลย นี่มันจะไม่หมุน ตรงนี้อย่างเดียวไอ้ตรงนี้มันจะหมุนด้วยนี่ครับ เนี่ยแปลกเหมือนกันนะตัว modify ออกมาเขาตามออกมาหมุนทั้งหมดเลยครับนี่หมุนแบบนี้หมดเลย วิธีการถอดก็มาเลยครับมาถอด อัดจระบีกัน ถอดเลยครับ นี่ถอดไป ถอดกันครับ แข็งเว้ย ถอดไปหนึ่งครับ อืมออกเนี่ย ปึ๊บ ถอดออกมาครับ ปึ๊บมา นี่ครับหลุดมาทั้งยวงเลยครับ <laughs> จึ๊บครับไปครับนี่ครับ ไอ้อัดของผมนะ อัดของผมก็ประมาณนี้ครับนี่ครับดูครับ นี่ผมต้องอัดตัวนี้ก่อนใส่เข้าไป บางคนเขาอัดยังไงผมไม่รู้นะแต่ของผมเนี่ยจะใส่ตรงนี้ด้วย อัดเข้าไปครับ เนี่ย ใส่เข้าไปให้เต็มเลย อัดหัวบนด้วยอัดหัวล่างนี่ด้วยครับเพราะว่าผมคิดของผมเองนะผมอัดตรงนี้ดีกว่า แล้วก็อัดตรงบนด้วย มันจะหล่อลื่นกว่านะ อัดเข้าไป นี่พอประมาณนี้ครับ ใส่ ใส่ปุ๊บ เอาไว้เกลี้ยงเลยครับปุ๊บ ใส่ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็เราอัดเข้าไปครับเหมือนตรงนี้ นี่ นี่ครับมันจะเลื่อนกว่าเดิมเยอะเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บแต่ว่าของผมนะ ทุกครั้งนะครับของผม จะอัดทุกครั้งก่อนตัดนะ จะอัดทุกครั้งก่อนตัดหญ้า ทำเป็นนิสัยครับทุกครั้งเลย มันจะแน่นอนกว่านะบางคนก็บอกไม่ไม่ต้องทุกครั้งไม่ได้ครับ ของผมเนี่ยยืนอายุการใช้งานของเขาด้วยไง เราไม่มีตังค์เปลี่ยนบ่อยไงผมก็เลยอัดทุกรอบดีกว่า จึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ ประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็มาถอดเบอร์สิบสอง ถอดเบอร์สิบสองครับ ถอดเบอร์สิบสองกัน ปึ๊บ อัดตัวบนแล้วอัดตัวล่างแล้วครับจัดไปเลยครับ นี่ นี่ครับ ทำไมถึงใช้เข็มฉีดยาครับก็ดูเลยครับพอดีเป๊ะเลย ปุ๊บเข้ารูพอดีเป๊ะ ปุ๊บเราก็อัดไปครับ ไม่ต้องหมุนนะของผมครับ ปึ๊ดนี่ เพราะว่ายังไงถึงล้นไวนะครับเพราะว่าเราใส่ทุกทุกครั้งที่ใช้ไงครับไม่ต้องหมุนก็ได้ครับแต่บางคนก็หมุนนะผมก็เลยไม่ถนัดหมุนนะ นี่ครับเต็มแล้วเต็มแล้วปัดออกมาแล้วก็อัดเหมือนเดิมครับปุ๊บ ใส่เข้าไปในนี้ อัดเข้าไปในรูไว้ปุ๊บให้เต็ม ปุ๊บอืม ปุ๊บ เต็มไวเพราะอะไรนะครับเพราะว่าใส่ทุกครั้งที่ตัดไงครับตัดทุกวันก็ใส่ทุกวันนะครับ ขันให้แข็ง ปุ๊บมันจะล้นนะ ล้นแล้วก็ปาดปุ๊บแล้วก็ใส่มันที่เดิมเดี๋ยวนี้ครับ เก็บไว้ในนี้ปุ๊บ ขันให้แข็งเบอร์สิบสองเหมือนเดิมครับ ปุ๊บ ชึบนี่เสร็จแล้ว ประมาณนี้นะ นี่ครับ ลื่นๆกันเลยครับใช้นานๆไปเลยครับ นี่ เดี๋ยวพี่ท่านหนึ่งเขาขอมานานแล้วผมไม่ได้ทำนะ เนื่องจากไอ้แกนเพลาเนี่ยผมก็เลยไม่จำเป็นต้องถอดนะเพราะว่าผมอัดนี้ทุกวัน มันก็เลยไม่ต้องใส่อัดถอดมาอัดจารบีเพราะว่ายังไงนะครับเพราะว่าเครื่องผมเนี่ยมันยังไม่นานไงมันสองปีจะสามปีเองแต่ถ้าห้าหกปีนะคงจะถอดนะ แต่ถ้าพี่เขารอดูก็ต้องรอหน่อยครับเดี๋ยวผมจะ อัดให้ดูนะ เนื่องจากยังไงนะครับเพราะว่า ไม่จำเป็นต้องถอดก่อนนะ เดี๋ยวถ้าหลายๆปีหน่อยผมจะถอดให้ดูครับ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยว test ครับ test กัน test กันเดี๋ยวจะหมุนเครื่องตัดหญ้าครับ test กันครับ test ไอ้ หมุนไปเลยสตาร์ทครับ นี่ครับ มันจะลื่นๆเลยครับ นี่ครับลื่นๆริ้วๆไปเลย เครื่องตัดหญ้าครับตัวเดิม นี่ นี่ครับมันจะล้น มันจะล้น แล้วมันจะลื่นแล้วมันจะตัดสบายครับสบายใจเองนะ ใครไม่อัดไม่รู้อะผมอัดนะครับ เปลืองค่อยค่อยซื้อใหม่ครับ ไม่กี่บาทเอาดีกว่าซื้อยกยกไอ้ยกเพลานะ ผมดูจากแอปทั่วไปนะสองพันกว่าครับไอ้ ด้ามไอ้นี้นะครับสองพันกว่านี่ครับ เนี่ยผมอัดได้เยิ้มไปเลยเนี่ยเวลาใช้งานมันจะเยิ้มฉูดกระฉูดนะครับดูเลย นี่ครับเป๊ะครับ สุกกับผมนะ สูตรประหยัด แต่ว่าใช้งานนานๆเลยครับ อย่าไปขี้เกียจครับอัดทุกวันไปเลยครับนี่ครับจระบีป๋อง ร้อยกว่าบาทครับอัดได้ยาวๆใช้งานยาวๆไปเลยครับ โอเคเลยครับประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ อยากดูแบบไหนเครื่องตัดหญ้า จัดไปได้ครับ ผมซื้อสต็อกไปเพียบครับ นี่ครับ ไอ้สปริงคลัตช์มั่ง ไอ้น้ำมันเปิดปิดที่ ก๊อกน้ำมันมั่งผมก็ซื้อ spare ไว้เยอะแยะครับถ้าเสียปุ๊บเราเปลี่ยนเลยไม่ต้องวิ่งไปหาช่างครับเปลี่ยนเองทุกอย่าง แล้วไอ้คลัตช์ตัวนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคลัตช์ไอ้ คลัตช์ไอ้เครื่องตัดหญ้านะของผมซื้อ spare เหมือนกันเนี่ยของโรบินครับ คลัตช์ทองแดงนะนี่ครับถุงอยู่นี่แต่ว่าตัวนู้นผมแฝงอยู่โอเคประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะอยากดูอะไรคอมเมนต์มาครับจะจะได้ดูเรื่อยๆครับสวัสดีครับ